เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย บายอิจิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเช้าวันนี้กันดีครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ นิโก้มาแล้ว วินาทีสามแข้งนอกโผล่ร่วมแคมป์ทีมชาติไทยที่เกาหลีใต้นะ โดยครบ ยี่สิบสาม คนแล้วนะฮะเมื่อทางด้านของบรุกโซนิโคลัส มิเกลสัน จากด้านของ โอ บี โอเดนเซ่ในลีกสุดเดนมาร์ก เอเรช โดรอจากทางบารียูไนเต็ด อินโดนีเซีย แล้วก็สุพนัทเหมือนตาจากทางด้านของ โอ เอช บรวนเบลเยียม สามแข้งจากลีกนอกเดินทางมาสมทบกับทางทัพช้างศึกทีมชาติไทย เตรียมดวลทีมชาติเกาหลีใต้แบบเต็มอัตราศึก สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่จะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดที่สาม พบกับทางทีมชาติเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง ในครั้งนี้นั่นเองครับ อ่าแต่ผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เปิดทางด้านของสถิติ Head to Head ทัพช้างศึกทีมชาติไทย พบทีมชาติเกาหลีใต้ โดยการที่ทางด้านของมาสดาอิชิอิหัวหน้าโค้ชชาวญี่ปุ่น เตรียมจะนำทัพช้างศึกทีมชาติไทย ลงสนามแมตช์สำคัญพบกับทางด้านของทีมชาติเกาหลีใต้ทีมอันดับที่ สิบสอง ของโลก ในการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชีย วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม ณ สนามโซลเวิลด์คัพสเตเดียมประเทศเกาหลีใต้ โดยเป็นการเปิดสถิติในการพบกันระหว่างทีมชาติไทย พบทีมชาติเกาหลีใต้ โดยผลงานล่าสุดนั้น ห้า ครั้งของทางทั้งสองทีม ปรากฏว่าไทยแพ้ไป สี่ ครั้ง เสมอ หนึ่ง ครั้ง สถิติในการพบกันมีทั้งหมดดังต่อไปนี้ ปี สองพันสิบหก ไทยแพ้เกาหลีใต้ไป ศูนย์ต่อหนึ่ง ฟุตบอลอุ่นเครื่อง ปี สองพันสิบสอง ไทยแพ้เกาหลีใต้ หนึ่งต่อสาม ศึกคิงส์คัพ ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เกาหลีใต้เสมอไทย ศูนย์ต่อศูนย์ ศึกคัดบอลโลก ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ไทยแพ้เกาหลีใต้ไป หนึ่งต่อสาม ศึกคัดบอลโลก และปี หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง เกาหลีใต้ชนะไทยไป ห้าต่อหนึ่ง ในศึกคัดบอลโลกในครั้งนี้ โอ้โห สถิตินะผม ก็ไทยยังไม่เคยชนะเกาหลีใต้เลยนะฮะ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแข้งนอกมากันครบ ทีมชาติไทยซ้อมฟูลทีมครั้งแรกที่เกาหลีใต้ ท่ามกลางอากาศ ห้า องศาเซลเซียส โดยแข้งนอกมาพร้อมกันครบ ยี่สิบสาม คนแล้วเป็นครั้งแรกนะฮะ ท่ามกลางอากาศหนาวถึง ห้า องศาเซลเซียส โดยสี่แข้งจากลีกนอกสุดประโชคสารชาติ จากทางด้านของฮอกไกโดคอนเซสโปร นิโคลัส มิเกลสัน เอเรียช โดเราะ และก็สุบนัทเหมือนตา เดินทางเข้าฝึกซ้อมกับเพื่อนทัพช้างศึกอย่างเต็มรูปแบบเป็นครั้งแรก ที่สนามฝึกซ้อมโกยางประเทศเกาหลีใต้ ท่ามกลางอุณหภูมิ ห้า องศาเซลเซียส เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง นัดที่สาม กับทีมชาติเกาหลีใต้ ใช้เวลาฝึกซ้อมประมาณ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที โดยทีมชาติไทยชุดใหญ่จะทำการแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก โซนเอเชียรอบสองนัดที่สาม พบกับทางทีมชาติเกาหลีใต้ที่โซลเวิลด์คัพสเตเดียมวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี ในครั้งนี้นั่นเองครับ อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สหรัฐยืนทึ่งลุงชาวเกาหลีใต้โผล่ขอลายเซ็นพร้อมอธิบายเหตุผลว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่ โดยการนี้ทางด้านของแข้งช้างศึกฟีเวอร์เมื่อทางด้านเกาหลีใต้ลุงชาวเกาหลีใต้ท่านหนึ่งนะฮะยืนรอเพื่อที่จะขอลายเซ็นเจ้าตังสารัชอยู่เย็นกองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆในประเทศไทยที่อยู่ในระหว่างเข้าร่วมฝึกซ้อมกับทัพช้างศึกเตรียมที่จะลงแข่งขันฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกที่ประเทศเกาหลีใต้ซึ่งงานนี้ลุงชาวเกาหลีใต้คนดังกล่าวได้พูดนะฮะด้วยน้ำเสียงภาษาไทยในแบบที่ไม่คล่องสักเท่าไหร่นักบอกกับเจ้าตังโดยเขาเองก็ระบุว่าสวัสดีครับรบกวนเซ็นให้หน่อยได้ไหมครับซึ่งลุงชาวเกาหลีใต้คนดังกล่าวกำลังยืนถือลูกฟุตบอลอยู่นั้นพร้อมปากกาหนึ่งด้ามยื่นให้กับนักเตะพร้อมอธิบายถึงเหตุผลว่าทำไมถึงอยากจะให้เซ็นเมียของผมเป็นคนไทยครับลพบุรีเมียของผมอยู่ที่ลพบุรี โดยเหลือเชื่อเป็นอย่างมากนะฮะ ว่าลายเซ็นที่เขาได้รับบนลูกฟุตบอลลูกนี้จะมีคุณค่าแก่ครอบครัวของคุณลุงคนนี้ที่ประเทศไทยเป็นอย่างมากอย่างแน่นอนก่อนจะจากลากันคุณลุงยังได้บอกด้วยนะว่าผมมีชื่อไทยด้วยนะชื่อสุกัญญาอ่าถ้าผมเป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็ฟีเวอร์พอสมควรนะฮะทีมชาติไทยของเราก็ฝากไปให้กำลังใจพวกเขากันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอ่านยังไงโค้ชเตี้ยมองช้างศึกแม้ว่าไร้เงามุ้ยแต่ไม่ไร้พิษสงนะ โดยกันนี้กุนซือพีทีประจวบ เอฟ ซี เชื่อทัพช้างศึกไร้ไม่ไร้อาวุธแม้จะขาดเทพมุ้ยลุยคัดบอลโลกในครั้งนี้ก็ตามทีโดยกันนี้สะสมพบประเสริฐอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ปัจจุบันเป็นเฮดโค้ชของทัพต่อพีทีประจวบ เอฟ ซี ทีมในศึกทีวันได้แสดงความคิดเห็นของตนเองก่อนทีมชาติไทยจะทำศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสองกรุ๊ปสี่นัดที่สามกับด้านของเกาหลีใต้โดยโค้ชเตี้ยได้มองนะฮะถึงการที่ทัพช้างศึกเองนั้นไม่มีธีรศิลป์แดงดาหัวหอกตัวเก่าในศึกครั้งนี้บอกว่าไม่ค่อยได้ส่งผลกับทีมมากมายนักด้วยสถานการณ์ปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นักที่เรียกมาเตะในครั้งนี้ในตอนที่เขาเองนั้นก็เพิ่งจะหายจากอาการบาดเจ็บมาไม่นานผมว่าแม้ว่าเรานั้นไม่มีธีรศิลป์แดงดาผมว่าไม่มีผลสักเท่าไหร่นักเพราะในเอเชียนคัพที่ผ่านมาผลงานเราเองก็น่าพอใจ แม้จะไม่มีพี่มุ้ยที่มีเรื่องของอาการบาดเจ็บอยู่แล้ว จะเห็นได้ว่าตอนนั้นมีนักเตะหลายคนที่ตอบโจทย์มาซาอิชิอิทั้งการทำเกมรุก การโต้กลับและอื่นๆมันก็ดีอยู่แล้ว ซึ่งแน่นอนว่ามุ้ยยังคงมีประโยชน์กับทีมชาติอยู่ แต่ต้องบอกได้เลยนะว่าดูหน้าเสือของงานเอา มันอาจจะไม่เหมาะกับเขาในเวลานี้ และเขาเองก็เพิ่งจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บ คงไม่มีประโยชน์ที่จะเอาเขาไปใช้ในตอนนี้สำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมจะพบกับสื่ออาทีมชาติเกาหลีใต้ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสอง กรุ๊ป สี่ นัดที่สาม วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เวลา สิบแปดนาฬิกา ตามเวลาของประเทศไทย ณ สนามโซเวอร์คัพสเตเดียมในครั้งนี้ และนัดที่สี่ จะกลับมาเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถาน โดยทีมชาติเกาหลีใต้ วันที่ สิบหก มีนาคม เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยทั้งสองเกมจะถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวี YouTube ช้างศึก Official และก็ Facebook ช้างศึก Official ในครั้งนี้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงไทยรัฐทีวีแถลงข่าวคว้าลิขสิทธิ์ยิงสดทีมชาติไทยตลอดปี หกเจ็ด ในครั้งนี้เลยนะ โดยไทยรัฐทีวีจัดงานแถลงข่าวหลังได้รับลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลชายทีมชาติไทยทั้งชุดใหญ่และก็ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ต่อเนื่อง สอง ปีในถึงปี สองพันหกสิบแปด เลยทีเดียว โดยเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมา ไทยรัฐทีวีรับจัดงานแถลงข่าวถ่ายทอดฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่และก็ชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ได้รับสิทธิ์จัดการกับทางด้านของอาสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ยาวจนถึงปี หกแปด นะฮะ ต่อเนื่อง สอง ปี โดยปีนี้เข้าสู่ปีที่ เก้า ที่ถ่ายทอดสดฟุตบอลไทย ไทยรัฐทีวีภายใต้แคมเปญเชียร์ไทยให้กึกก้องในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะถ่ายทอดสดช้างศึกชุดใหญ่และชุด ยู ยี่สิบสาม ปี ผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ซึ่งคุณวัชระวัชรพล ท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจร่วมไทยรัฐทีวี และก็ไทยรัฐออนไลน์นะฮะ ได้กล่าวถึงความร่วมมือกันในครั้งนี้ว่าขอขอบคุณสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ที่ให้โอกาสไทยรัฐได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลทีมชาติไทยมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งนอกจากการถ่ายทอดสดแมตช์ดังกล่าวต่างๆแล้ว ไทยรัฐเองก็ยังได้เตรียมเนื้อหาทั้งข่าวอัปเดตสถานการณ์ และก็วิเคราะห์เจาะลึกเอาไว้อย่างเข้มข้น ทั้งการแข่งขันและหลังจากการจบเกมการแข่งขันด้วย ในปีนี้แมตช์สำคัญที่จะได้ชมกันก็คือฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกในช่วงเดือนมีนาคม และก็มิถุนายนนี้ที่ไทยเราจะไปเตะที่ประเทศเกาหลีใต้และประเทศจีน โดยแมตช์เหย้าเราเองก็เปิดบ้านเตะกันที่สนามราชมังคลากีฬาสถาน ผมคิดว่าเราจะได้เห็นแฟนบอลเต็มสนามอย่างเต็มรูปแบบอย่างแน่นอน รวมถึงฟุตบอลตามโปรแกรม ฟีฟ่าเดย์ทั้งหมดและเกมอุ่นเครื่องทั้งหมดนะ ส่วนด้านนาวาอากาศเอกปิยพงษ์ผิวอ่อนสภากรรมการฟุตบอลนะฮะ ก็ได้เผยถึงความท้าทายของทีมงานชุดใหม่บอกว่า ในฐานะหนึ่งในคณะทำงานของสมาคม ผมพร้อมที่จะช่วยทีมชาติไทย เตรียมหลังบ้านให้พร้อม ทำงานตามแผนงานที่คุณแป้งได้ให้แนวทางไว้ เพื่อให้นักฟุตบอลจะได้โฟกัสกับเกมในสนามให้ได้มากที่สุดในครั้งนี้ คุณแป้งเน้นการทำงานเชิงรุก แก้ไขปัญหาทันที ซึ่งต้องยอมรับนะว่าเหนื่อยแน่ๆ แต่ผมก็พร้อมที่จะสนับสนุนสู้เพื่อเป้าหมายที่วางเอาไว้ เพราะฟุตบอลเป็นกีฬาที่จะสร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศ รวมถึงผมเองก็เกิดมาจากฟุตบอลเช่นเดียวกันครับ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อน ข่าวฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ